รายการอาจารย์หม่า Worldwide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้ โดยทีมงานของอาจารย์หม่า เพื่อให้ผู้ชมได้รับความรู้ในทุกแง่มุมทางฮวงจุ้ยตามวัตถุประสงค์ของอาจารย์หม่าเพื่อศิษย์ทุกคน ช่วงเบ็ดเตล็ดเต็ดเตร่วันนี้เราก็พูดถึงยาครูกันดีกว่า
อืม
ไม่ยังไม่ต้องไปเดินทางไปพม่าด้วยตัวเองเอามาเล่าให้ฟังก่อนว่า
โอเค สาย สายมู
ใส่ <laughs> เออเพราะว่าอันนี้เป็นสายวิชาสุวรรณภูมิใช่ไหม
อ่าสายมู
สายอะไรนะ
สายมูสายมู
แปลว่า
พวกมูพวกคาถาของขลังเยอะ
อ่า ป๋าเป็นคนเล่นของ
หาเครื่องเล่นของใช่
เออ ของป๋าเยอะนะ
ของเต็มมากเลยกระเป๋าวางหนักๆเนี่ย
เหรอ เก็บไว้ในตัวด้วยป่ะ
ตกตกน้ำตายเลยเก็บไว้ในตัวก็มีมีบ้าง
เออเออ
เยอะแยะเนี่ยยาคู
โอ้ เต็มเต็มเต็ม อ่ะ มีมา
นี่
ช่วงนี้คงจะเป็น
นี่ต้องอวดต้องอวด
อวดด้วย อวดด้วย คนอวดของ นี่ก็ยาคูเหรอ
ใช่
อ่า
ไอ้นี่ไม่ค่อยมี
เออ อันนี้ชื่ออะไร
ฮะ
เอานี้ชื่ออะไร
เอาชื่อเต็มไหม
เอาชื่อเต็มมา
มีชื่อมีชื่อเล่นและชื่อเต็ม
จัดมาสิ
อ่า
อืม
อันนี้ก็เป็นมหาอิสาสายะ
โอ้ เป็นยังไงอะเดี๋ยว
มหิทธิ
เล่าด้วยใส่ด้วยใส่ด้วย
เสกุนต่อปัญจพุทธา
เออ อือหือ
อืม
ค่ะ
อืมก็เป็นอันนี้เป็นยาครูชั้นสูง
อืม
นะเป็นเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันจะมีอักขระห้าตัวต้องต้องต้องใกล้ๆมีอักขระอันนี้คือชื่อตัวแทนของพระพุทธเจ้าทั้งห้า
จ้ะ อืม ค่ะอ่าฮะ
เขาถึงเรียกว่าปัญจพุทธาไง
จ้ะ
เป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
อืม
แล้วก็จริงๆตัวยาเนี่ยมันอยู่ในสายจินตามยะ
ค่ะ
อืมอันนี้เป็นยาครูชั้นสูง
อืมอืมอืมอ่ะ
นานแล้ว
ทีนี้ใครไปที่โรงเรียน
อืม
จะได้พบครูของเราทั้งสิบอยู่หน้าโรงเรียนเลยก่อนที่จะเข้าอาคารเรียนตะโตก็เอาภาพนี้มาให้ดู
อืมอืม อ่ะ
อ่ะ เป็นงี้
อืม
นี่นะ เห็นเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยคือครูตามสายวิชานี้สุวรรณภูมินะคะที่ท่านอาจารย์เอาสุวรรณภูมิเข้ามาประกอบกับ
อืมอืม สุวรรณภูมิ คือจริงๆก็
การทำฮวงจุ้ยด้วย
ใช่ใช่ก็คือเอาไว้ช่วยเหลือลูกศิษย์ในกรณีที่ไม่สามารถจะทำบ้านได้
ค่ะ
นะอันนี้มันก็เป็นเหมือนอาถรรพ์อย่างหนึ่งแหละเหมือนใช้พุทธคุณ
อืม ค่ะ
ใช้ของวิเศษในการทำนั้นเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็ต้องต้องดั้นด้นไปเรียนแล้วก็ฝึกวิชา
อือฮึ
อืมป๋าเห็นอยู่ตั้งแต่อาจารย์ฝึกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลำบากมากนะแต่กว่าจะได้แต่ละเรื่องกว่าแต่ละเรื่องแล้วเราไปขอกันขออาจารย์มีเรื่องมาขออาจารย์อย่างนี้อาจารย์ก็แปะแปะให้หรือว่าให้พรให้แต่ว่ากว่าจะได้มาแต่ละวิชาเนี่ยไม่ได้ของง่ายเลย
ค่ะ อืม
<coughs> เหมือนอย่างทำไงจะให้ให้อวยพรศิษย์แล้วเป็นจริงอย่างเนี้ยให้มีวาจาสิทธิ์อย่างเนี้ย
ค่ะ
อืมก็ต้องไม่พูด
อ่า มีช่วงหนึ่งที่ท่านอาจารย์ฝึกวิชานั้นเป็นปีๆเลย
เออก็ไม่พูดมีอึก็อือ
จ้ะ เออแล้วก็แต่ว่าสอนได้สอนพูดไปเรื่อยๆไม่ได้พูดกับใครเนี่ย
อืม สอนอันนั้นคือสอนแต่ว่าเวลาเออเวลาคุยไม่ได้คุย
เอออ่ะ
มีอึก็อือแค่นั้นเองก็ไม่พูดหรือบางช่วงก็ไม่ตัดผมไม่ตัดไม่โกนหนวดก็มีแต่เราไม่เคยเห็นนะเวอร์ชันนั้นเรายังไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ อ่าอ่า อ่า เพราะว่า
นั้นก่อนหน้านั้นแล้วเพราะว่าอาจารย์ฝึกมานานแล้ว
เวลาฝึกไปที่นู่นก็
อืม หรือฝึก อดอาหารเนี่ย
อืม
คือเราเนี่ยบางทีอาจารย์ให้เรากินเจกินมังสวิรัติวันตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมีช่วงหนึ่งอาจารย์ฝึกเขาก็จะค่อยๆลดการกิน
อ่า
กินมังสวิรัติเสร็จปุ๊บก็ลดลงมา เหลือกล้วยหนึ่งใบก่อน
อ่ะ
กินแต่กล้วยวันทั้งวันกินกล้วยได้แค่ใบเดียว กล้วยหนักไป ต่อไปก็ลดลงมาเหลือแตงกวาหนึ่งลูก
เหลือแตงกวา อ่ะ เห็นอยู่
อ่าแล้วก็ลดลงไปสุดท้ายก็เหลือน้ำแก้วหนึ่ง
ตอนนั้น
อืม นี่คือขั้นตอนในการฝึกนั่นแหละมันก็เยอะ
อืม
ซึ่งจริงๆอะอย่างบรมครูเนี่ยที่เราเราเราเอามาเนี่ยมีที่ท่านอาจารย์นับถือหรือว่าทำรูปเหมือนขึ้นมาเนี่ยนะ
อือฮึ
มีสิบจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าอันนี้คือเราเรียกว่าพ่อครูทั้งสิบก็คือเป็นเป็นสายต้นๆของวิชาเนี่ยซึ่งเรามีสิบคน
ป๋า
นะคนแรกคือคนแรกครูคนแรกคือโป๊ะต่อเอ เนี่ยคือองค์หลังนี่องค์นี้
ค่ะ องค์นี้นะ องค์นี้นะคะ
เออ
นี่ค่ะ องค์ด้านหลังนี้อ่า
อ่า
ไหนป๋าเล่าให้ฟังซิ
นะอ่าเดี๋ยวป๋าก็เดี๋ยวก็ออกตัวก่อนป๋าไม่ได้เรียนนะป๋าก็เสียใจไม่ได้เรียนแต่ว่ามันต้องใช้ความมานะเยอะๆ
อืม ค่ะ
ไม่มี ก็เลยเป็นคน
ไม่มีความมานะ
เออเป็นคนใช้ดีกว่าพูดยากอ่ะมันไม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเออ
โอเค คือจริงๆรุ่นเราอ่ะสบายแล้ว ท่านอาจารย์ไปเนี่ย ต้องไปฝึกไปหาไปเฟ้นไปสร้างไปอะไร พวกเราเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวเลยนะเนี่ยอ่ะ
ใช่ใช่ก็ไปหาพระอาจารย์กับท่านอาจารย์เนี่ยนี้ก็ไปดูขั้นตอนไปดูแล้วแล้ว
ค่ะ
ก็กราบนิมนต์ว่าไม่เป็นไรผมขอเป็นคนใช้ของก็พอแล้ว
ค่ะ ดีดีละ ดีละเออ
เออผมไม่เรียนแล้ว
อ่ะ
เออ
มา ท่านโป๊ะต่อเอ
อ่ะ อ่ะในบรรดาครูทั้งสิบเนี่ยเขาก็จะถือว่าองค์เนี้ย เป็นครูคนแรก จริงๆโดยศักดิ์เนี่ยนะครับมันจะมีหลายหลายมันเหมือนเหมือนเหมือนสตอรี่นะเหมือนครูโลกเทพอุดรอย่างเงี้ยก็มีหลายเรื่องเล่าแต่อันนี้อันนึงที่เป็นเรื่องเล่าที่ค่อนข้างจะแน่นอนก็คือเป็นพ่อ
จ้ะ อืม
เป็นกษัตริย์นะ
ค่ะ
อ่าเป็นพระมหากษัตริย์เป็นพ่อของ องค์ครูสัจจมิน
อืม
เนี่ยองค์องค์กลางอ่ะ
องค์ครู
องค์ยืนที่เป็นเจ้าเลยเห็นไหม
อ่ะ
เออ
นี่ค่ะ
องค์กลาง
นี่คือพระบิดาขององค์กลาง
เออ องค์นี้ใช่ใช่ใช่
องค์ท่านสัจจมิน คือท่านองค์กลาง
เออตอนแรกก็เกิดมาก็จะฆ่าลูกไง
เออ
เออ
เพราะ
ว่ามีคนมาทำนายไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็พระองค์ท่านสัจจมินเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีดอกไม้ทิพย์ถืออยู่ในมือตอนเกิด
ติดมาในมือด้วยจ้ะ อ่ะ
เออก็ตอนหลังก็ถ้าท่านเป็นกษัตริย์ตอนหลังท่านก็โอเคก็ปลงได้แล้วก็ไปบวชจนสำเร็จวิชา
อ่ะ อื มค่ะ
เออในฐานะที่เป็นกษัตริย์ในฐานะที่เป็นพ่อของของครูอีกองค์หนึ่งเนี่ยเขาก็เลยนับตั้งต้นให้เป็นองค์ที่หนึ่ง
อืม
อืม
นี่คือปฐมของครู
เออปฐมเลยเอเอเนี่ยภาษาพม่าแปลว่าหนึ่ง
โอ้ อ๋อเหรอ
เออ
อืม
นะก็เลยเป็นองค์แรกเออ
ค่ะ ช่วงวิชาการจ้าจ๋า หลังจากที่เราคุยกันเรื่องยาคูแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์คุณสมบัติคร่าวๆเบื้องต้น ก็มีติดต่อสอบถามตาโตเข้ามาเยอะมากแบบคุณตาโตที่คุณตาโต บูชาอยู่ อ่า เห็นบอกว่าเป็นยาคูที่ชื่อว่า ห้าสิบหก ประการ อ่า คุณสมบัติโดยละเอียดเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาเจาะกัน
โดยละเอียด
อืม เพราะว่า
ห้าสิบหกข้อนะ
นั่นไง เอาสักเล็กน้อยแล้วตอบเป็นตอนๆไปดีกว่า ว่าเออ มามีคุณสมบัติที่ครูสร้างขึ้นมาเนี่ย ความหมายถึงตั้ง ห้าสิบหก ความปรารถนาเนี่ย
อืม
ลึกยังไงขนาดไหน อ่า อันนี้ขอดูหน่อย
ชื่อชื่อ
ชื่อชื่อชื่อเอาชื่อเอาชื่อ
ชื่อเต็มๆคือ มหายา กายปุติ โปะมิงของไซพยาจี
ก็เรียก ห้าสิบหก ประการเหมือนเดิมอะนะฮะ
เรียกว่าห้าสิบหกประการ
<laughs> เอา
ก็ ก็เรียกว่าสรรพคุณของมหายาองค์นี้เนี่ยมีด้วยกันห้าสิบหกประการนะฮะแล้วก็ ผู้ที่บูชายาเนี่ย ก็บังเกิดผลได้ทั้งกับตัวเองและครอบครัวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คนคนที่สวดมนต์เนี่ย
อืม
ก็นอกจากตัวเองก็ครอบครัวก็ได้ ไปด้วยครอบคลุมไปหมด
อืม ค่ะ
นะฮะ ก็การสวดเนี่ย เช้าสามรอบหรือเจ็ดรอบ
อืม
เย็นก็อีกสามหรือเจ็ดรอบ
คือช่วงเช้าตาโตจะยุ่งๆ ก็รีบรีบออกทำงาน
ยุ่ง ยุ่งยุ่ง
เพราะฉะนั้นคือสามรอบได้ แต่ตกเย็นมีเวลามากหน่อย เจ็ดรอบได้ ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกต้องจ้า
อ่าไม่ใช่ว่าเช้าสามเย็นก็ต้องสามไม่ใช่ ถ้าคุณมีเวลาก็เช้าเจ็ด อ่า เย็นบังเอิญวันนี้มีธุระอะไรกลับมาสามทีง่วงนอนแล้วอะไรก็ได้
ง่วงนอนแล้วถ้าไม่ง่วงก็ร้อยแปด
อ่ะ ขนาดนั้นเลย
ครับ
ยันเช้า
ก็คือ พระคาถาเนี่ยเราต้องท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ ไม่ใช่นะโม นะโม นะโมนะ
สามครั้งนะครับแล้วก็ต่อด้วยไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิ
ค่ะ ฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิแล้วก็ทุติยัมปิไปตติยัมปิไปก็หมดเนี่ยก็เรียก
ตติยัมปิอืม โอเค
ไตรสรณคม
ค่ะ
คือบางท่านเนี่ยพอเราเราคือใบกำกับเนี่ยบางครั้งท่านเขียนว่า ท่องนะโมสามจบ ท่านก็ท่องแต่นะโมนะโมนะโมไปอันนี้มันไม่ถูกต้องหรือบอกไตรสรณคมบางคนก็ทั้งเก้าก็ท่องไตรสรณคมทั้งเก้าไตรสรณคมทั้งเก้ามันก็ไม่ได้
ค่ะ คือบางคนไม่ทราบจริงๆว่าไตรสรณคม
คือจริงๆบท คือเจ้าที่เขาไม่ได้พิมพ์แบบเต็มเต็มบทสวดไว้ให้
อืม ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ทำความเข้าใจกัน
อ่าฮะ
แต่บางคนก็จะเออให้มาอย่างนี้ปุ๊บฉันก็ท่องแบบนี้จริงๆมันอาจจะ สั้นไปนิดนึงก็ขออภัยแต่ท่านต้องต้องทำความเข้าใจ
อือฮึ
คราวนี้เรามาดูว่าคุณสมบัติของมหายาห้าสิบประการเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ อืม
ใบกำกับยานเนี่ยหนึ่งเนี่ยอันหน้าแรกก่อนหน้าแรก หน้าที่สอง
อืม
หน้าที่สามแล้วก็หน้าที่สี่
อ่า
เนี่ยมีนะฮะ
ขอ
ถึงห้าสิบหกเลย
ห้าสิบหกข้อ
เนี่ยห้าสิบหกข้อมีครบหมด
ค่ะ อ่ะ
คือเวลาท่านบูชายาครูองค์นี้ไปเนี่ย
อือฮึ
ท่านก็สามารถอ่านได้เลยว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ค่ะ ยกตัวอย่างข้อแรกสักหน่อยสิคะลุง
อ่า อ้าวอ้างลูกที่หนึ่งคือ เป็นกระทู้แสนลำป้องกันภัยต่างๆไม่ให้กล้ำกลายถึงตัวเรา หมายความว่าคุณท่องคาถานี้สิ่งแรกคือหนึ่ง ภัยต่างๆเนี่ยไม่มาถึงตัวคุณเนี่ย
อืม
นะฮะ
สมควรต้องแปลแหละอืม
มีข้าวของสมบัติชนะศัตรูคู่แข่ง
ค่ะ
ที่สอง
อือฮึ
อันที่สามห้ามภัยร้ายอุบาทอาถรรพ์ทั้งปวงเวทมนต์ดำคุณไสยเนี่ย
อื ม
ไม่ถูกกระท
ค่ะ
ำชื่อว่าแท่นเหล็กตันกันคุณไสยมนต์ดำสะท้อนของไม่ดีออกจากกายเราเนี่ยฮะ
นี่คืออันที่สี่
ก็เพิ่มอีกคือนอกจากไม่เข้าแล้วสะท้อนกลับกลับไปสู่ต้นทางที่จะปล่อยมาหาของเรา
อ่ะแล้วอันที่ห้า
ลูกที่ห้าก็คือ คนทั้งหลายติฉินนินทาว่าร้ายใส่ความเรามิได้
โอเคเลย
หัวข้อนี้ผมว่าทุกคนสบายใจอะ
เนาะ
ทำงานแล้วก็นะ
อืม นะ
ปลอดภัย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่แค่ออเดอร์เบื้องต้น
อืม
จาก
อยากรู้อีกที่เหลือ
ห้าในห้าสิบหกข้อ
ค่ะ
เพียงแค่นี้ผมก็ว่าโอ้โหคุณ สวดมนต์แล้วคุณเดินทางไปที่ทุกที่ทุกแห่งหนนะแล้วคุณปลอดภัยฮะ
อืม
ทุกที่ทุกเวลา
ค่ะ
ไม่มีเวทมนต์ดำคุณไสยลมเพลมพัด คุณจะไปที่ที่คุณคิดว่าเป็นอโคจรหรือคุณไม่ทราบว่าจะมีการปล่อยของหรือไม่เนี่ยคุณก็ปลอดภัยแล้ว
อืม
แล้วสิ่งนั้นก็สะท้อนกลับออกไปด้วยนะ
ค่ะ
ไม่เข้าสู่ตัวเรานะฮะแล้วก็ คนไม่มานินทาเรา
ข้ออื่นที่เหลือๆต้องขอให้ลุงมาช่วยบอกในตอนต่อๆไปนะคะ
ได้ครับด้วยความยินดีก็ขอให้ทุกท่าน ได้ มีความสุขแล้วก็พิจารณาว่า มีองค์ยาครูองค์ไหนที่ท่านคิดว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ของท่านในปัจจุบัน ที่ช่วยท่านแก้วิกฤตการณ์ในชีวิตในปัจจุบันนี้ได้ก็ ศึกษาไปแล้วค่อยๆเลือกในองค์ที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมที่สุดในเวลานี้นะครับ
ช่วงประสบการณ์เด็ด
วันนี้วันนี้ดู distancing มาก
อ่าเป็น
ค่ะ
การจัด prop นะคะที่สามารถทำเป็นห้องส่งอัดรายการได้อ่า
ใช่
เราจะมาพูดถึงบ้านที่เป็นลูกศิษย์อยู่ต่างประเทศอีก
อยู่ต่างประเทศแล้วก็
อืม ช่วงนี้ go inter กันนิดนึงว่าให้ดูว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีฮวงจุ้ยที่มันแตกต่างจากบ้านเราแล้วก็ทำยากมากด้วย
ทำยากเพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่ที่เราไปเจอเนี่ยอย่างแรกคือบันไดเนอะบันไดจะจ่อประตูก่อนอันดับหนึ่งแล้วก็อย่างที่สองคือครัวบางทีเข้าไปเนี่ยผ่านครัวก่อนเลยหรือว่าส่วนใหญ่ก็เป็น
อืม
Open Kitchen อย่างที่เราบอกนั่นแหละ
อืม
อืม
ก็มีมีลูกศิษย์ถามเราอยู่เหมือนกันนะคุณว่าเขาผิดฮวงจุ้ยขนาดนั้นทำไม ยังเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็รุ่งเรืองอยู่ได้ เออ
คือถ้าเกิดว่าจะพูดถึงความรุ่งเรืองของของประเทศเนี่ย
ค่ะ
มันดูจากสเกลเล็กอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะจะต้องดูตั้งแต่
อ่าฮะ ถูก
รัฐสภาทำเนียบตึกบริตึกที่รัฐบาลทำงานอยู่
ส่วนนำอ่ะส่วนหลักส่วนหลักอืม
ใช่ก็คือเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกเสมอว่าหัวดีหางดีหัวดีหางดีนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่ตึกหรือว่าอาคารของเขาเนี่ยนะคะที่เป็นหน่วยงานราชการเนี่ยคุณสังเกตเถอะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นส่วนใหญ่ตึกเขาอาจจะสร้างมาเป็นสี่เหลี่ยมเรียบๆง่ายๆเต็มๆอ่ะนึกออกปะอืม
อืม ค่ะอืม
เหมือน ขอไหนไหนไหนถามถามถึงเรื่องถามถึงเรื่องเจริญรุ่งเรืองแล้วนะ
อือฮึ
ก็เอางี้ละกันสมมุติว่าดูจากไต้หวัน
จ้ะ อ่า
ท่านอาจารย์เคยพาไปดูชัยภูมิของของรัฐสภาไต้หวัน ชัยภูมิตรงนั้นเนี่ยคือตึกใหญ่มาก ตึกใหญ่มาก
อืม
เสาเรียงเป็นตับเลยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแต่ว่าการมีเสาแบบเนี้ยมันทำให้เกิดความถ้าเป็นหน่วยงานราชการนะคะมันทำให้เกิดความแข็งแกร่ง
อืม
ในขณะเดียวกันสถานที่ตั้งของเขาเนี่ยคือลานลานมันใหญ่มาก ลานข้างหน้าเนี่ยกว้างใหญ่มหึมาล่ะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเขาตั้งรับลานพลังขนาดใหญ่นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การบริหารประเทศหรือว่าลักษณะพลังที่เขาได้อะมันมี power มากกว่ารัฐบาลสั่งอะไรคนไม่ค่อยขัด
ค่ะ อืม
อืมคำสั่งอะไรที่ออกมาหรือว่านโยบายที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพ
อืม
แล้วรูปทรงของตึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากปกติ ไม่เอียงไม่แหว่งไม่หายอะไรพวกนี้นะคะ
อือฮึ
แค่ความเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากปกติเนี่ยก็จะทำให้เกิดความมั่นคงแล้วในระดับหนึ่ง
อืม
แตกต่างจากจากรูปทรงอื่นๆ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับสิงคโปร์แล้วเนี่ยเขาจะทำตึกข้างหลังเป็นรูปสี่เหลี่ยมและในขณะที่ตึกด้านหน้าเนี่ยเป็นทรงโค้งนิดๆ
อืม
ซึ่งทรงโค้งนิดๆนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดความกระตือรือร้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยก็จะออกไปในทาง proactive
อืมอืม
มากกว่า คือคิดการไกลมองการไกลมีวิสัยทัศน์ คนข้างในขยันทำงานหามรุ่งหามค่ำประมาณนั้นทุ่มเทให้ประเทศอะไรพวกนี้นะคะ
อือฮึ
แล้วข้อสำคัญคือไม่แหว่งไม่หาย
ค่ะ
แต่อย่างของเราเนี่ยของเรากลวงกลาง
อืม
ข้างตรงกลางหายไป เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเลยว่า ทุกคนที่เข้าไปไม่มีใจรัก ไม่มีคนจะทำงานให้กับประเทศจริงๆนึกออกไหม
อืม
ในเมื่อมันกลวนกลางอ่ะเราบอกแล้วว่ามันคือบ้านไร้ใจใช่ไหมคะความสามัคคีก็ไม่มีแล้ว ความสามัคคีไม่มีเอ่อใจรักไม่มีนะจบแค่นั้นแหละ
ทำนั้น
เพราะฉะนั้นก็คือ
อืม จบแค่นั้น
จบแค่นั้น
เออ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 
จบตั้งแต่เริ่มต้น ไม่มีใครเข้าไปทำอะไรให้ประเทศชาติ มีแต่คนเข้าไปทำเพื่อตัวเองเท่านั้น เพื่อพวกพ้องตัวเองเท่านั้น
กระโดดข้ามไปบ้านที่ต่างประเทศน้ำตกสวรรค์คุณไปเถอะไปตรงนู้นกันเถอะ
นี่ นี่ขอเป็นตอนอื่นได้ไหมเพราะอะไรรู้ป่ะ
เอาเหรอ
เพราะว่าเพราะว่า
อ่ะอ่ะได้ คุณติดลมแล้วใช่ไหม
คือ คืออย่างนี้
อ่ะคุณจัดมาอ่ะอีกหนึ่งนาทีจัดมา
เราจะบอกว่ารัฐสภาที่ไต้หวันนะมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีมันมันเป็นลานรับหน้าก็จริงใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ลานจริงๆมันเป็นลานซึ่งทำซึ่งทำให้ถนนเนี่ยกลายเป็นลาน
เอออ่ะอ่ะอ่ะค่ะ อืม
ทีนี้มันจะมีถนนเส้นตรงเส้นหนึ่งเนี่ยพุ่งตรงไปที่พุ่งตรงไปที่ตึกนั้น
ค่ะ
พอถนนเส้นนี้พุ่งตรงไปที่ตึกนั้นเนี่ยมันก็เป็นภาวะพิฆาตแบบหนึ่ง
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดความเวลาเวลาเวลาจะตีกันหรือเวลาจะขัดแย้งกัน ก็จะ ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นึกออกไหม
อ่ะฮะ
ก็จะไม่มีใครยอมใครเพราะว่าพลังมันพลังมันแรงไงพลังมันพุ่งเข้าไปแต่ว่ามันทำให้คือคือในความแรงนั้นเนี่ยมันก็มีมันก็มีข้อดีเหมือนกัน
อืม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  ค่ะ
มันจะออกมาในลักษณะที่บริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ว่าออกจะกึ่งกึ่งเผด็จการนิดหน่อยคล้ายๆประมาณนั้นฟีลลิ่งจะออกมาเป็นแบบนั้น
อื ม ก็ออกมาในตามรูปแบบของทางที่ในส่วนที่ประเทศเขาอะเป็นอย่างนั้นจริงๆเออ
อืม ใช่ใช่ แล้วแล้วดูของดูของอเมริกาก็ได้อเมริกาเนี่ยบอกเลยว่า oval shape นึกออกไหมคะห้องทำงานรูปไข่
ค่ะ อืม
ห้องทำงานรูปไข่ทำให้ทำทำทำให้เกิดอะไรขึ้นห้องทำงานรูปไข่นั้นจะทำให้ ความคิดหรือว่าการเคลื่อนไหวของผู้บริหารหรือว่าประสิทธิภาพในการทำงานหรืออะไรก็ตามเนี่ย มีการคือคือไม่หยุดนิ่งอ่ะไม่เฉื่อยชาไม่หยุดนิ่งแล้วก็มีความคิดมีไอเดีย
อืม
ใหม่ๆตลอด
เจิดเจิด
เจอแต่ว่า
ว่างั้น
จะบวกจะลบจะผลจะส่งผลกระทบอะไรกับใครนั่นอันนั้นอันไม่เกี่ยวนะคะแต่หมายความว่ารูปทรงห้องที่เป็นที่ที่เป็นทรงกลมแบบนี้ที่เราเคยพูดถึงอะว่าพลังมันเคลื่อนที่ตลอดเวลามันทำให้เกิดความเป็นหยางมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรด้วยความคล่องแคล่วว่องไวทันเหตุการณ์
ค่ะ
ประมาณนั้น
ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต่าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
อย่าได้เห็นความดีเล็กน้อยเป็นเรื่องไร้สาระจึงไม่ทำ และอย่าได้เห็นความชั่วเล็กน้อยเป็นสิ่งที่ไม่เป็นโทษจึงทำโดยไม่เกรงกลัว เพราะสิ่งที่ใหญ่โตล้วนเริ่มจากความเล็กน้อย
อืม เออ พี่เคยเจอนะกรณีแบบนี้ที่คิดว่าโอ้มันก็ผิดรู้นะ
ครับ อ่า
แต่ไม่เป็นไรหรอกมีเงื่อนไข
อืม
มีเหตุผล
เข้าข้างตัวเอง
มาหักล้างใช่เออ
อ่า นิดนึงนะ
อืม
นิดนึง นิดนึง
อ่ะ
มันก็จะติด มันจะนำไปสู่เรื่องใหญ่ๆได้
ใช่
นะครับ
เหมือนการทำฮวงจุ้ยเหมือนกันนะ
อืม
อ่าไอ้ตรงเนี้ยรู้ว่า ไม่ถูกรู้ว่าผิดนะแต่เอาเอาเอาวะ
อืมอ๋อ
เดี๋ยว
ถ้าพูดถึงมันจะเหมือนเหมือนลูกศิษย์อะ
อ่ะ เออเออ
อาจารย์หนูทำแบบนี้ไม่ได้
นั่นน่ะ
อ่า อาจารย์ตรงนั้น เออ มันติดตรงนี้อ่ะ
<laughs>
ขอแบบนี้ได้ไหม คืออย่างที่บอกมันก็จะเข้าในเรื่องของว่าเอาตามใจฉัน แล้วให้ให้แล้วให้อาจารย์แบบเออ
ต่อรองอืม
อห่อหมก
และพออาจารย์เอออห่อหมกไปวันหนึ่งเกิดผล
อืม
ผลที่ทำให้ตัวเองเสียหายขึ้นมาก็บอกก็อาจารย์บอก
ถูกต้อง ว่าอย่างนี้อาจารย์ถึงแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะทำให้
คือโหดอ่ะคือ
ครับ
ชี้ชัดๆบ้านนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้คือถ้าคุณไม่ทำ
ใช่ ใช่ อืม
มันจะเสียหายยังไง
ใช่
เออ
ใช่
ใจอ่อนไม่ได้บางครั้ง
ใช่ครับใช่
อืม
โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ แล้วก็ทำฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยในใจ เริ่มต้นกันนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ